โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นกล้องทั้งเกมเลยก็ได้นะ ก็เดี๋ยวรอคอยตอนที่ผมได้เป็น impostor แล้วจะไปเล่นให้ดู โอเค ไม่ต้องทำ quest อะไรไปแล้ว ดูกล้องครับ โอเค สีฟ้าอยู่กับสีเขียว ออกซิเจนปิดครับ โอ้ยยัง lag เลย lag ตามปกติครับ 8 5 5 5 4 9 quest เขาเสร็จแล้วจะไปทำอะไร <coughs> นี่ก็ไม่สบายนะครับ สีน้ำเงินสีฟ้ากดชื่อผิด ผมจะไม่พูดอะไรแล้วกันนะเนื่องจากมันจะเบี่ยงเบียนความสนใจมากเกินไปนะ ผมว่าเราควร skip ไหม บางคนเอา skip นะครับ น่าจะใช่นะแต่ละคน เพราะสีเขียวนะหรือเปล่า สีขาวโหวตผมครับ แค่ตั้งชื่อว่าเฮกเตอร์แค่นี้เอง ผิดตรงไหน โอ้โหทำไมมันแหลกจังเนี่ย เกมเขาก็ปรับมาวิ่งไวขึ้น ไปห้อง CCTV ครับ Security โอเค สีขาวอยู่กับสีน้ำเงิน ออกมาจากห้องครับ สีฟ้าอยู่กับสีน้ำเอ้า ต่อหน้าต่อตา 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 ผมรู้เลยครับ ผมรู้แล้วครับว่าใคร โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ก็กดดิครับ รออะไร บอกไปเลยครับว่า Dark Blue Dark Blue ครับ In CCTV ครับ บอกเข้าไปครับว่าสีน้ำเงินครับ บอกทุกคนไป <laughs> อะไรเนี่ย ไปบอกก็มั่ว ผมเห็นเต็มกล้องเลยครับ โอ้ มีแต่คนโหวตผมครับ บอกว่าผมเป็นคนทำ ผมไม่ได้ทำ ผมเห็นในกล้องจริงๆ ครั้งนี้รู้สึกว่าผมต้องหนีสีน้ำเงินแล้วล่ะครับ สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงิน ผมต้องหนีสีน้ำเงินครับ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาครับ หนีสีน้ำเงินครับ สีอื่นปลอดภัย โอเคเพื่อน อยู่ด้วยกันเนี่ย อยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะไม่นั้นกัน โอเค สีขาวกลับไปตรงเดิมครับ เควสผมทำไมมันช้าจังเนี่ย สีดำปลอดภัยครับ เนื่องจากแต่ตอนเนี้ยสีน้ำเงินเนี่ย ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาครับ โอ้ เดี๋ยว เฮ้ย สีดำ โอ้ย สีปิดออกซิเจน สีน้ำเงินปิดออกซิเจนต้องรีบครับ ไม่งั้นมันมาเห็น กดไปโอเคเรียบร้อย ออกซิเจนปิด รูดบัตรครับ รูดบัตรนี่ง่ายแล้ว เอ้า เอ้า โอเค แล้วแค่โหลดไฟล์วิดีโอครับทำให้สีขาวมันเชื่อว่าผมไม่ได้เป็นคนทำนะ โอเคสีดำปลอดภัยครับ นอกจากยกเว้นสีน้ำเงินเนี่ยไม่ค่อยปลอด อุ๊ยหนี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 ครับหนีหนีหนี สีน้ำเงิน เราจะยังไม่หยุดครับ Dark Blue ผมจะยังไม่หยุดจนกว่าทุกคนจะโหวตผมตาย แล้วมันจะไม่เชื่อผม Dark Blue Not me ครับบอกไป Not me ไม่ใช่ผม โหวต blue เลย ขี้เกียจพิมพ์โหวต blue อะไรเนี่ย เห็นเต็มกล้องเต็มตา มีการมาโหวตผม เห็นไหม แล้วมันจะเชื่อผมนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราตามไปดู ตามสีน้ำเงินไปครับ สีน้ำเงินเป็นฆาตกร การตีเนียนตีเนียน เข้าไปในห้องอันนี้ ฉวยโอกาส สแกนไม่ได้ สแกนไม่ได้ มีการมาทำเศร้า โอ้ โง่ ฆาตกร ลองดูซิว่าฆาตกรตัวนี้จะโง่หรือเปล่า จะมาอยู่รวมกันทำไม สีน้ำเงินเป็นคนทำ ไปยืนรวมกัน แล้วมันจะรู้ อ่ะ สีน้ำเงินจะฉวยโอกาสยังไง ฉวยโอกาส เนี่ยมันจะตามไปแล้วมันจะบอก กด สีเขียวกด แก้ว สีน้ำเงินครับ เชื่อผม เอาแล้วมันจะไปโหวต Dark Green ทำไม บอกว่าสีน้ำเงิน เขียวเข้มไม่ใช่ ตายแล้ว กล้องเป็นสิ่งที่เฮงซวยที่สุดที่ผมเคยเห็นมา มันก็ดีนะ แต่ ผมว่ามันมีคนไม่ค่อยเชื่อเยอะเลยแหละ สีดำหมดไปครับ แต่สีขาวเชื่อเราแล้วครับว่า ผมเนี่ยช่วยเขาตอนปิดออกซิเจน โอเค สีขาวพอเชื่อผมหน่อย เชื่อหรือยังพวกแกเนี่ยเชื่อหรือยัง อีไม่มีใครเชื่อผมเลยไหนลองจังหวะที่สีน้ำเงินจะฆ่าครับ จะมาอยู่รวมกันเพื่อเนี่ยอยู่หน้ากล้องเนี่ยนะสีเขียวเข้มออกจากเกมครับ มันไม่ยอมอยู่หน้าห้อง กดเลยกดต่อหน้าต่อตา เห็นแล้วใช่ไหมแกเห็นแล้วใช่ไหมเอามึงจะไปโหวตไว้ทำไมไว้มันตายแล้วแบล็คเนี่ยสีน้ำตาลแกโง่มากเลยรู้ไหมแกโง่มากดูดิน็อตมีเห็นไหมเขายังบอกว่ามันไม่ใช่แล้วมันจะไปโหวตสีดำทำไมสีดำไม่ได้เป็นคนทำโอ้ตายแล้วครับสีดำไม่ใช่เป็นคนทำสีน้ำเงินครับพวกโง่ <sighs> ก็ขอกราบสวัสดีแค่นี้แหละครับใครที่อยากดูคลิปเกี่ยวกับ Among Us อีกหรือว่าอยากให้ผมเล่นเป็น Imposter หรือว่าฆาตกรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย